ปฐมชัยเปิดครอสเข้าไปใหม่ก็ยังติดครับโดนเคลียร์ที่เข้ามาโดยโลชา พลิกมาสวยครับนารากร สตีเฟนลองจิวให้ บอลที่นารากรครับ นารากรหยอดไปลูกนี้แล้วแปะเรียบร้อยเลยครับไม่มีธงด้วยนะครับตีเสมอ1-1จากแดเลนาที 41 ครับแล้วดีใจนะฮะ
ครับผมก็กดยิงประตูเก่าทำงานแล้วนะครับดันเลครับ ยิงประตูเสมอให้กับราชบุรีได้สำเร็จครับโอ้โหจังหวะเปิดเข้ามาเนี่ยสวยมากของนารากรนะครับ ได้เสียเลยครับแล้วก็สุดท้ายเป็นดาเลกระโดดชาร์จเข้าไปครับดูครับหยอดเข้ามาแล้วตรงนั้นเนี่ย
โอ้โห วิ่งมากระโดดถีบบอลเข้าไปเลยนะแม่นมากครับลูกนี้
เนี่ยหยอดเข้ามาเนี่ยหมอเหม่งมากครับแล้วก็ กระโดดดีดเข้าไปครับ สวยงามมากครับจังหวะนี้แล้ว คือดีดเหมือนจะแรงครับแต่ว่าใช้การแตะเข้าไปนิ่มๆเลยครับ สมพรยศหมดสิทธิ์ครับ
คือเจอระยะเผาขนแล้วตรงนั้นเนี่ยแดเลอยู่ตัวหน้านะครับยังมีผู้เล่นราชบุรีมีตัวหลังด้วยนะครับคือถ้าแดเลพลาดก็ยังมีซ้ำอีกคนหนึ่งครับ